ว้าว มากันอีกแล้วครับกับเปิดกล่องของเล่นวัวนั่นเอง มันเป็นวัวเต้นนั่นเองครับเป็นวัวแดน cow dance ซึ่งนี้แต่มีแค่ไฟเห็นไหม เปิดตัวนี้ไปขั้นหนึ่ง นี่ มันจะเต้นครับเต้น น้องแดงน้องแดงน้องแดง
Cow.
เออเออ มีไฟด้วยมีดนตรีด้วยกระดิกตาได้ด้วยนะกระดิกขากระดิกมือ โอ้ถ้ามีหางนี่คนจะกระดิกหางด้วยนะเนี่ย ตัวนี้คือเจ้าทอร์โนซอรัส หรือเจ้าทีเล็กนั่นเอง
Spinosaurus.
เฮ้ยไม่ใช่สิ Spinosaurus เพราะมันมีครีบข้างหลังตรงนี้ เป็นตัวสีแดง ดูดุดุร้าย แล้วก็ตัวนี้ก็คือ dinosaur
Parasaurolophus.
อืม
Okay.
ส่วนเจ้าคู่นี้ ก็คือเจ้า King Kong โอ้ King Kong ปะทะกัน
King Kong.
สีชมพู และก็สีม่วง ตัวนี้ก็คือ horse ม้า
Horse.
Okay.
โอ้โห อันนี้ก็ Panda อันนี้ Panda ตีลังกาดู เอา กาดู เอา อ่อนอ่อนแล้วแน่เลย โอ้โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายบาย ว้าว